ใส่ลงไป สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็สิต้มปลานิลเนาะค่ะเนาะ ต้มยำปลานิลค่ะ รอให้ไฟเดือดค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะค่ะเนาะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เอาเครื่องต้มยำใส่เนาะค่ะเนาะ มีตะไคร้ข่าใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูด ขามเปียกใส่เนาะค่ะ ขามเปียกค่ะ เอาพริกกับ มะเขือเทศค่ะ พริกกับมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ ปลานิลค่ะ ล้างน้ำเกลือไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสเลยจ้า ใส่ผงนัวค่ะ ใส่น้ำปลา สามจึก สามจึกใส่ไปเลย รอให้เดือดแล้วจ้ะเนาะ รอให้เดือดแป๊บนึงจ้า ปิดฝาไว้จ้ะ ปลาสุกไป จิ้มค่ะ จางจืด ต้มยำปลานิลเนาะค่ะเนาะ สดฮ้อนๆ เปรี้ยวๆใส่ต้นหอมผักชีชีฝรั่งค่ะ ใส่ลงไป ต้มยำปลานิลเสร็จแล้วค่ะ สดร้อนๆแซ่บๆน้ำกันได้จ้า ต้มยำปลานิลเสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่นะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ